ญาณรินทร์นะครับ
นี
แล้วก็
่
ตอนนี้นะครับก็จะมีคอนเสิร์ต The Golden Song นะครับ
ว้าวโอ้โ
โอ้โห
ไปติดตามกันได้ครับ
ห เก่งมาก
ครับ
เพราะผมจะไม่มีอะไรใหม่นะครับ เพราะว่าคอยฟังอย่างเดียว
<laughs> อ่า
<laughs> คอยฟังเป็นกำลังใจให้ลูกหลานเนี่ยน้องๆลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็มอบให้โจ้เขา
อ่า
โจ้ก็ยังสนุกสนานในการร้องเพลง
ครับครับผมครับ
ครับ อาจจะว่าอะไรเชิญบอก
ครับก็มีศิลปินใหม่แล้วครับศิลปินแห่งชาติผมศิลปินกลางเก่า
อ่า
กลางใหม่
อ่ากำลังกึ่งๆใช่ไหมคะคุณโจ้
เก่าแล้ว กลางกลางฮะกลางกลางฮะก็ตอนนี้ก็จัดรายการอยู่ที่ลูกทุ่งมหานคร 95 เมกะเฮิรตซ์นะครับนะฮะอาชีพหลักคือจัดรายการวิทยุแล้วก็เป็นผู้จัดการศิลปินดูแลงานคอนเสิร์ตแต่ตอนนี้โดนล้อซะแล้วฮะว่าตอนนี้มารับอาชีพหลักเป็นนักร้องครับ
อ๋อความสามารถรอบด้าน
<laughs> ครับ
โอเคค่ะยังไงฝากติดตามผลงานของทั้ง3ท่านกันด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณศิลปินทั้ง3ท่านด้วยนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
น้องไข่ตุ๋นนะคะอาวินัยแล้วก็คุณโจ้เฉลิม
ขอบคุณครับ
เสียทอง
ศักดิ์นะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับ